ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพิมพ์พระปิดตาหลังยันเนื้อผงเกสรนะครับ จัดสร้างขึ้นมาในปี 2536 จำนวนในการจัดสร้างพระรุ่นนี้พิมพ์นี้จัดสร้างเป็นแค่ 1,700 องค์เท่านั้นนะครับ แค่ 1,700 องค์ จัดสร้างในปี 2536 ลองพิจารณาดูนะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ ถือว่าเป็นพระปิดตาชุดแรกๆของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ พิมพ์นี้ปี 2536 ด้านหลังครับ ขอบด้านล่างใต้ฐานจะฝังตะกรุดเงินไว้นะครับสำหรับพระรุ่นนี้จะมีฝังตะกรุดเงินไว้ด้วย ขอบด้านล่างครับ ฝังตะกรุดเงิน จัดสร้างน้อยครับ แค่ 1,700 องค์เองครับ ถือเป็นพิมพ์พระปิดตาชุดแรกๆของหลวงปู่ทิมนะครับ ปัจจุบันนี้หาพบเจอก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะจำนวนการสร้างที่ไม่มากครับโอเคนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ